สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตีอยู่ที่หน้าบ้านค่ะ แล้วก็บังเอิญมา เพิ่งจะเห็นนะคะ ที่บ้านตัวเองก็มีผลไม้มะยมอยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วดกมากเลยนะคะ แล้วก็ น่าจะเอาไปทำแบบแปรรูปเนาะทำเป็นมะยมเชื่อมอย่างนี้นะคะ ก็พี่ตีก็เลยพามาดูว่าที่ที่หน้าบ้านเนี่ยของพี่ตีเนี่ย มีมะยมอยู่นะคะ แล้วก็ดกมากๆนะคะ แล้วก็พามาดูว่า มะยมเนี่ยจริงๆแล้วเราปลูกทิ้งไว้เนี่ย มันก็มีผลให้เราทานนะคะ มะยมเนี่ยยังมีให้เราทานได้ทั้งใบแล้วก็เปลือกแล้วก็ ลูกมะยมด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เขาออกลูกเยอะมากๆนะคะ สรรพคุณของมะยมเนี่ยจริงๆแล้วมีเยอะนะคะ โดยเฉพาะ อย่างเช่นลูกของมะยมนะคะ ลูกของมะยมเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการ อาการท้องผูกนะคะ ดูสิ อาการท้องผูกนะคะ มีวิตามินซีสูงนะคะ ช่วยในเรื่องของการระบบขับถ่ายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ต้านหวัดนะคะ ถ้าใครแบบ ยิ่งช่วงนี้นะคะ พวก ที่เป็นแบบระวังเรื่องเป็นหวัดให้มากๆเลยนะคะ โควิดที่บ้านเราก็เริ่มจะมีเข้ามาเยอะแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะระมัดระวังนะคะ ถ้าเราทานมะยมเนี่ยช่วยต้านเรื่องอาอาการเป็นหวัดเป็นไข้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ควรจะหามารับประทานดูนะคะ ดูสิของบ้านพี่ตีเนี่ยเยอะมาก ใบนะคะยังทานได้นะคะ ใบสดนะคะ ที่บ้านพี่ตีเนี่ยก็เขาก็จะเอายอดอ่อนเนี่ยมากับลาบนะคะ ทานส้มตำอย่างนี้นะคะ ใบสดเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการบำรุง บำรุงเลือดได้นะคะ แล้วก็รสชาติของเขาจะไม่ขมนะ จะเป็นแบบออกมันๆเนาะใบมะยมพี่ตีเคยทานนะ รสชาติอร่อยอยู่นะคะ ก็ ถ้าเป็นคนแบบต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะหามาทานกันอยู่นะ ถ้าแบบต้องเอามากับลาบอย่างนี้เนาะ หาทานง่ายอยู่ ถ้าเราปลูกทิ้งไว้เนี่ยไม่ต้องดูแลอะไรเลย คือที่บ้านพี่ตีเนี่ยปลูกทิ้งไว้เนี่ยคือเขาก็จะออกลูกเยอะมากนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะให้ดูด้านบนต้น นะคะ ตอนนี้คือเยอะนะคะ แล้วก็ร่วงทิ้งเลยนะคะ พี่ตีมีแผนว่าจะเก็บเอาไปทำแบบเชื่อมให้แม่ไปขายที่ตลาดดีกว่านะคะ ส่วนเปลือกของมะยมนะคะ เปลือกของเขานะคะ เปลือกตรงต้นเนี่ยก็ยังมีสรรพคุณช่วยในเรื่องของการ เอ่ออย่างเป็นไข้ทับฤดูอย่างนี้นะคะ ช่วยได้นะคะ รักษาได้นะคะ ก็พี่ตีก็ยังไม่เคยทานนะ ในเรื่องของการรักษาถึงแบบ เอ่อไข้ทับฤดูอะไรอย่างเงี้ย พี่ตีไม่เคยเป็น แต่ว่าเอ่อ มะยมเนี่ย พี่ตีก็ชอบทานเพราะว่ามันเปรี้ยวแล้วก็เอ่อทำเป็นน้ำจิ้มราดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทาน มันง่ายแล้วก็แบบอร่อยนะคะสำหรับพี่ตีนะคะ กับน้องๆอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวพี่ตีให้ดูใกล้ๆนะ ใต้ต้นเนี่ยเยอะมากเลย นี่ เยอะมาก ข้างบนนู่นนะคะ ไม่รู้ว่าจะเก็บยังไงนะ สงสัยคงจะต้อง ให้หลานชายช่วยปีนให้นะคะ พี่ตีคิดว่าเอ่อมันไม่มีหนอนด้วยนะ ดูสิคะ ไม่มีหนอน เพราะว่า ลูกเขาแบบสดแล้วก็เยอะมากๆเลยนะคะ นี่คือเขาร่วงไปเยอะแล้วนะ ร่วงเต็มพื้นเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ตีให้ดูนะ ร่วงเต็มพื้นเลยเสียดายอ่ะ เนี่ย คือไม่มีใครทานนะแถวเนี้ย แต่ว่าพี่ตีก็เนาะนานๆ แต่ช่วงหลังๆนี่พี่ตีจะกลับมาที่ต่างจังหวัดบ่อยนะคะ แล้วก็คงจะช่วยคุณแม่ทำสวนด้วยนะคะ ก็เลย มาสำรวจบริเวณบ้านตัวเองเนี่ยมีอะไรที่แบบ ทำได้บ้างนะคะ หลักๆเลยก็พี่ตีก็คงจะทำ เกษตรช่วยแม่นะคะ ดูช่อนี้ ดูช่อนี้เยอะมากเลย แล้วก็ด้านบนมีทุกชั้นเลยนะคะ ดกมากนะคะ ช่วงนี้น่าจะมีมะยมออกลูกเยอะทุกบ้านนะพี่ตีว่าถ้าใครปลูกไว้อะนะคะ ก็เหมาะมากเลยพี่ตีว่าจะทำ ทำมะยมเชื่อมให้คุณแม่ดีกว่า นะคะ เนี่ยดูสิคุณแม่จะได้เอาไปขายมีอะไรขายขายเยอะนะคะ ช่วงนี้ที่บ้านพี่ตีก็จะพุทราเนาะเริ่มออกลูกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเอามะยมเชื่อมเนี่ยไปวางขายด้วยกันเลยที่ตลาดในชุมชนนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีพามาดู ผลไม้ที่อยู่หน้าบ้านเนาะเป็นมะยมนะคะ แล้วก็พูดถึงสรรพคุณนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่ตีจะต้องไปช่วยคุณแม่เก็บ พุทราแล้วนะคะ ค่ะก็ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ดูมะยมเยอะมากเลยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ พี่ตีก็ฝากให้กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ พี่ตีจะพามาดูเกษตรนะคะ แล้วก็ดูสวนผลไม้ แล้วก็สวนผักนะคะที่อยู่ที่บ้านนะคะ จะจะเป็นที่บ้านบ้านญาติอย่างนี้นะคะ ถ้าพี่ตีไปเที่ยวเนี่ยพี่ตีก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรซะส่วนใหญ่นะคะ มา ลงให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ มาอัปเดต ถ้าเป็นไปได้ก็พี่ตีก็จะลงให้ทุกวันเลยนะคะ เราก็จะได้เจอหน้ากันอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่ตีก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ เยอะมาก อืม เหมาะมากกับใครที่แบบมีอาการง่วง เจอกันใหม่นะคะ
ไปในข้างขอทางรถ